บนโลกนี้มีอะไรตั้งเยอะแยะ ต้องมีคนคอยแนะและชี้นำ ต้องฝึกฝนค้นคว้าและจดจำ ได้ลองทำได้เรียนรู้กันหรือเปล่า ออกไปค้นออกไปคว้า ออกไปหา โลกกว้างใหญ่ ออกไปเป็นนักผจญภัย หาคำตอบให้คำถาม สร้างความรู้จากความคิดร่วมสร้างสรรค์สร้างสังคมไทย ให้กลายเป็นสังคม วิทยาศาสตร์ ช่างคิด ช่างสังเกต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเอิร์ธและนนท์นะครับในรายการช่างคิดช่างสังเกตโดยอพวชปี3กันอีกครั้งนะครับ
ครับ และตอนนี้เราสองคนก็อยู่กันที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมากันนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับยูเนสโกได้ระบุว่ามีโอโซนสูงถึงอันดับ7ของโลกเลยเชียวนะครับ
ครับผม
มาถึงขนาดนี้ต้องสูดได้เต็มที่เลยครับ
โอ้โหนนท์ใจเย็นนะผม
ครับ
ที่ยูเนสโกบอกไว้เนี่ยคือมันไม่ใช่พื้นที่เฉลี่ยของวังน้ำเขียวนะครับผม
อ้าวครับ
ที่ติดเป็นอันดับ7ของโลกนะครับนั่นคือป่าสแกราชครับผมมันนั่นเป็นเฉพาะที่แล้วอีกอย่างรู้ไหมถ้าเราสูดโอโซนขนาดนั้นจริงๆอ่ะมันจะเป็นพิษต่อร่างกายนะ
อ๋อ อ้าวแต่โอโซนนี่ช่วยป้องกันรังสี UV นะครับ
อันนั้นมันชั้นโอโซนที่อยู่เหนือผิวโลกไปไกลเลยครับแต่ตัวก๊าซโอโซนเนี่ยมันใช้ในการฆ่าเชื้อมีคุณสมบัติเป็นพิษต่อเนื้อเยื่อแต่ถ้าเราสูดมากๆเข้านะเราจะแสบตาแสบจมูกและหายใจไม่ออกได้ครับ
อ๋อครับ อืม อืมครับ อ้าว อ้าว แล้วสูดไปตั้งเยอะเนี่ยแล้วพี่เอิร์ธมาทำไมครับ
ไม่ใช่บอกไม่ต้องขนาดนั้นพี่บอกแล้วไงจุดที่โอโซนเข้มข้นจริงๆเนี่ยอันนั้นคือในป่าสแกลาดในวังน้ำเขียวนะครับอากาศบริสุทธิ์สูดได้เต็มที่เลย
อ๋อครับ ครับ อ๋อครับ อ๋อจริงเหรอครับ
ว่าแต่เมื่อกี้นนท์ถามใช่ไหมว่าพี่พานนท์มาที่นี่ทำไม
ใช่ครับ
พี่จะพานนท์มาชิมพุทรานมสด
โอ
ของขึ้น้ชื่อของวังน้ำเขียวครับผม
ดีเลยครับ
เนี่ยพร้อมยังอยากชิมยัง
พร้อมนะครับ อยากชิมครับ
ครับไปกันเลยครับ
พุทรานมสดเกิดจากการผสมของพุทราหลายสายพันธุ์ จนได้เป็นพุทราลูกผสมที่มีผลค่อนข้างใหญ่ หัวท้ายมน เปลือกบาง โดยจะมีการใส่ปุ๋ยสูตรนมสด ซึ่งนอกจากทำให้ผลมีขนาดโตสม่ำเสมอและหวานกรอบแล้ว ยังมีกลิ่นน้ำนมเจืออยู่ จึงเป็นที่มาของคำว่าพุทรานมสดนั่นเอง
อ๋อนี่
พี่ครับขอซื้อพุทรานมสด1
ครับ
กิโลครับ
ค่ะเลือกได้เลยค่ะ
อ๋อ
ทำไมมันเหลือน้อยจังครับพี่
อ๋อคือในสวนแมงวันทองมาลงนะจ๊ะน่ะ
ครับ โอ้อย่างนี้ก็ขาดทุนแย่สิครับ
จ้ะขาดทุน ก็ตอนนี้เรากำลังหาวิธีป้องกันแมงวันทองอยู่จ้ะ
อ๋อ อ๋อครับ
คือเราได้ยินว่าจังหวัดแพร่เขาจะมีวิธีป้องกันเราก็อยากจะเอาวิธีนั้นมาใช้มั่งนะจ๊ะ
อืม โอ้ ผมอยากช่วยพี่เขาอะพี่เอิร์ธ
เราจะทำยังไงล่ะครับนนท์
นนว่าเราก็หาวิธีในการกำจัดแมลงวันทองที่แพร่ครับแล้วก็มาบอกพี่เขา
โอ้เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เอางั้นดิครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเอิร์ธกับนนท์เนี่ยจะไปหาวิธีมาให้ว่าจะสามารถกำจัดเจ้าแมลงวันทองยังไงบ้าง
ครับ
แล้วจะ
ค่ะ
ครับ
รีบกลับมาบอกครับผม
ครับผม
แต่ตอนนี้ขอพุทราโลนึงก่อนครับ
ค่ะ
ครับ
เท่าไหร่ครับ
50 บาทอ่ะ
จ่ายตังค์ดิ
เอา
จ่ายตังค์
เอาอันนี้ครับเอาแล้วตังค่ารถนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
เอา <laughs> ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยมีแถมด้วยขอบคุณมาก
จ้า
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
เงียบเยอะ
ไปแพร่กันต่อ
รายการช่างคิดช่างสังเกตในวันนี้ นอกจากจะพาน้องๆไปรู้จักกับการทำให้แมลงวันทอง แมลงศัตรูพืชอันดับต้นๆของชาวสวนผลไม้ ที่ถูกทำให้เป็นหมันด้วยการฉายรังสี แต่จะเป็นรังสีอะไรทำให้เป็นหมันได้อย่างไร และปลอดภัยกับคนกินผลไม้หรือไม่ ต้องตามน้องนนท์กับพี่เอิร์ธไปที่จังหวัดแพร่กันก่อนละครับ
แล้วตอนนี้นะครับเอิร์ธกับนนท์ก็อยู่กันที่สวนพุทรานมสด
ครับ
ตำบลป่ากลางอำเภอลองจังหวัดแพร่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมครับ
ซึ่งโอ้โหลูกพุทราที่นี่เต็มน่ากินจริงๆ
โอ้
แล้วเมื่อกี้นะครับพี่ขออนุญาตเจ้าของสวนแล้วเด็ดกินได้เลยครับ
จริงเหรอครับ
ลองชิมซิ
ได้เลยครับนี่ อื
เสียงแค่เสียงพี่ก็หิวแล้ว
ม แหมกรอบอร่อยไร้แมลงวันทองจริงๆนะครับ ว่าแต่
ว่าแต่อะไรครับนนท์
แมลงวันทองนี่มันคืออะไรเหรอครับ แล้วมันทำลายยังไงอะครับ
แล้วไปพี่นึกว่าจะถามว่าแมลงวันทองเป็นแฟนกับแมลงคุณแผนยังไง
โอ้พี่เฮิร์ตเล่นอะไรเนี่ยโอ้ไปดีกว่า
เอาไปไหนรอพี่ด้วย
แมลงในกลุ่มของแมลงวันผลไม้จำนวน 10 ชนิด ที่สร้างความเสียหายให้กับพืชและผลไม้เศรษฐกิจของไทยหลายชนิด แต่เดิมแมลงเหล่านี้อาศัยอยู่ในป่า แต่การปลูกไม้ผลเหล่านี้เป็นพื้นที่กว้างติดกับแนวป่าทำให้มันมีแหล่งอาหารและสถานที่ที่วางไข่นำไปสู่การแพร่ระบาดและสร้างความสูญเสียให้กับชาวสวนในหลายพื้นที่ เพราะในวงจรชีวิตของแมลงวันทองนั้น ตัวเมียจะเลือกผลไม้ที่ใกล้สุกและวางไข่โดยการเจาะเปลือกผลไม้ เพื่อวางไข่ครั้งละ 5-10 ฟอง หนอนที่เกิดจะค่อยๆกินผลไม้จากด้านนอกเข้าไปก่อนที่จะเจาะเปลือกของผลออกมา เพื่อทิ้งตัวลงสู่พื้นและกลายเป็นดักแด้ และเจริญเป็นแมลงวันทองต่อไป
อืมพี่เอิร์ธครับ
ครับ
ใช่คนนาคนนี้ป่ะครับ
พี่ว่าน่าใช่นะ
อืมครับ
ใช่แล้วแหละสวัสดีครับ
อ๋อครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องนนท์ครับและนี่คือคุณวนิชนะครับนักวิจัยที่มาช่วยกำจัดปัญหาแมลงวันทอง
อืมครับ อ๋อครับ
ให้เกษตรกรครับ
อืมคุณนาวันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ในกล่องนี้มีดักแด้ของแมลงวันทองนะครับ
อ๋อครับ
กล่องนี้ประมาณ 150,000 ตัวครับ
โอ้
โอ้โห
พรุ่งนี้แมลงเหล่านี้ก็จะออกจากดักแด้แล้วก็บินเข้าไปผสมกับแมลงในสวนนี้ครับ
เอ้าเดี๋ยวนะครับพี่วณิชนี่สรุปว่าพี่วณิชมาเพื่อลดจำนวนแมลงหรือว่ามาเพิ่มจำนวนแมลงวันทองกันแน่ครับเนี่ย
ลดสิครับยิ่งเราปล่อยแมลงวันของเรามากเท่าไหร่ก็ลดจำนวนแมลงในพื้นที่มากเท่านั้นครับ
ใช่ครับ งั้นแสดงว่าแมลงวันทองคุณอาเนี่ยต้องมีอะไรพิเศษแน่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมครับ
แมลงวันทองของเราไม่ว่าน้ำเชื้อตัวผู้หรือไข่ของตัวเมียล้วนแต่มีพันธุกรรมที่ทำให้ไข่ที่ผสมแล้วไม่ฟัก หรือไม่วางไข่ครับ
อ๋อก็เหมือนแมลงวันทองถูกตอนไม่ใช่เหมือนเป็นหมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่าแต่
ว่าแต่
โอ้โห
เราจะสามารถทำหมันเจ้าแมลงวันทองยังไงครับ
อาจารย์ครับและการทำหมันแมลงวันทองนี้มันจะเหมือนกับการทำกับสุนัขหรือแมวอะครับที่มันทำกันทีละตัวเนี่ย
พี่ว่าไม่น่าใช่นะ
อืมใช่ครับ
ไม่เหมือนครับเราทำหมันแมลงวันทองโดยการฉายสีครับ
อ้าวแล้วรังสีมันทำให้คนเป็นมะเร็งนะครับแล้วการทำหมันนี่มันจะไม่เป็นอันตรายเหรอครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ไปที่งานของอาที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
ครับผม
ดีเลยครับ
แล้วเราก็จะได้ทราบว่ารังสีมีประโยชน์ต่อเราอย่างไร และเราทำหมันแมลงวันทองอย่างไร
อืม ครับ
ดีไหมครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ดีแล้วครับขอบคุณครับ
งั้นตอนนี้เดี๋ยวให้ผมกับน้องนนท์ช่วยนะครับ
ครับเชิญครับ
อืมครับ
เรียนรู้กันหรือเปล่า ออกไปค้นออกไป
ช่วงหน้าเราไปดูกันว่าแมลงวันทองเหล่านี้ถูกทำให้เป็นหมันด้วยการฉายรังสีได้อย่างไรและรังสีที่ฉายมันปลอดภัยจริงหรือไม่ห้ามพลาดนะครับ
ช่างคิด ช่างสังเกต
จากพุทรานมสดที่จังหวัดแพร่สองพิธีกรของเราเดินทางมาที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกซึ่งเป็นที่ตั้งของสทน.หรือสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการวิจัยและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์ของประเทศแหละครับ
และที่ยืนอยู่ข้างเอิร์ธกับนนท์นะครับนี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านการฉายรังสีของสทน.นะครับ ดร.กนกพรสิริบุญชัยหรือดร.ปอนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ปอครับรังสีนี่มันคืออะไรเหรอครับ
รังสีก็อยู่ในธรรมชาติรอบๆตัวเราอยู่แล้วนะคะ
ครับ
อ๋อครับ
เขาเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนะคะที่แผ่ออกมาจากต้นกำเนิด
แม้ว่ารังสีจะมีความหมายรวมถึงแสงและคลื่นวิทยุแต่รังสีในความหมายของคนทั่วไปจะหมายถึงพลังงานที่ถูกปลดปล่อยจากธาตุกัมมันตรังสีที่สามารถทำให้เนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงไปได้ซึ่งเราแบ่งรังสีในกลุ่มนี้ออกเป็น3ชนิดตามลักษณะของอนุภาคและการทะลุทะลวงคือ 1. รังสีอัลฟาเป็นรังสีที่มีประจุบวกมีเลขมวล4จึงมีอำนาจทะลวงต่ำมากสามารถทำให้สารที่ถูกกระทบเกิดการแตกตัวไปเป็นไอออนได้ดีจึงมีผลต่อเนื้อเยื่อสิ่งมีชีวิตสูงมาก 2. รังสีบีตาเป็นรังสีที่มีประจุลบมีมวลเท่ากับมวลของอิเล็กตรอนจึงมีอำนาจทะลุทะลวงสูงกว่ารังสีอัลฟาประมาณ100เท่าและสามารถผ่านโลหะบางๆได้มีผลต่อเนื้อเยื่อสิ่งมีชีวิตน้อยกว่ารังสีอัลฟา 3. รังสีแกมมาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจึงไม่มีประจุและไม่มีมวลมีอำนาจในการทะลุทะลวงสูงสุดสามารถทะลุผ่านแผ่นไม้โลหะและเนื้อเยื่อได้
แล้วรังสีไหนมันอันตรายหรือไม่อันตรายเหรอครับ
ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษ
แล้วรังสีแมลงวันทองนี่มันต้องใช้ประมาณสักเท่าไหร่อะครับรังสีเนี่ย
รังสีที่ใช้เนี่ยจะเป็นรังสีแกมมา
แกมมานะครับ
ซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายๆกับเอ็กซเรย์นะคะแต่ว่ามีต้นกำเนิดที่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะคะ
แกมมาครับ โอ้เหรอครับ
นะ
แล้วทำไมถึงเลือกใช้รังสีแกมมาแทนที่จะเป็นรังสีอื่นนะครับ
ค่ะ
อืมใช่ครับ
ใช่ที่เราใช้รังสีแกมมากับเอ็กซเรย์กับบุคคลหรือกับแมลงวันทองเนี่ยเป็นเพราะว่าทั้งรังสีทั้งสองชนิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ็กซเรย์หรือแกมมาเป็นรังสีที่เมื่อฉายไปแล้วจะไม่ตกค้างอยู่กับวัตถุที่เราเอาไปฉายรังสี
อ๋อ
อย่างเช่นเราไปโรงพยาบาลไปเอ็กซเรย์ปอดก็ไม่ได้มีรังสีติดตัวกลับบ้านเราไปนะคะกรณีนี้ก็เหมือนกันเราเอารังสีแกมมามาฉายให้กับแมลงวันทองเพื่อทำหมันก็จะไม่มีรังสีตกค้างอยู่กับตัวแมลงวันทองที่เราจะปล่อยออกสู่ธรรมชาติต่อไป
อ๋อ อ๋อแล้วก็ไม่ตกค้างสู่สิ่งแวดล้อม
อ๋อ
ใช่
ด้วย
ตกค้างสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเอิร์ธกับนนท์แล้วก็คุณผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณดร.เปาะมากที่มาให้ความรู้พวกเรานะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับนนท์แต่พี่จะพานนท์ไปฉายรังสี
ฮะใช้สีแล้วครับ
พี่ล้อเล่นพี่หมายถึงว่าพี่จะพาไปดูกระบวนการการผลิตเจ้าแมลงวันทองและก็รวมไปถึงการฉายรังสีกับเจ้าแมลงวันทองด้วย
อ๋อครับ ดีเลยครับ
สนใจไหมครับ
สนใจมากเลยครับ
ป้าพี่วนิชรอเราอยู่แล้วครับไป
ไปเลยครับ
ก่อนจะไปพบแมลงวันทองตัวเป็นๆเรามาทำความรู้จักกับวงจรชีวิตของมันก่อนกันดีกว่านะครับแมลงวันทองก็เกิดจากไข่เหมือนแมลงวันทั่วไปโดยตัวเมียจะบินไปวางไข่ไว้ในผลไม้ในเวลา2วันไข่จะฟักเป็นตัวหนอนที่จะกัดกินเนื้อผลไม้เป็นอาหารอยู่ประมาณ7วันก็จะเจาะเปลือกผลไม้ออกมาและดีดตัวลงสู่พื้นดินเพื่อเข้าสู่ระยะดักแด้ประมาณ7วันก่อนที่จะลอกคราบออกมาเป็นแมลงวันทองเต็มวัยที่จะมีอายุขัยประมาณ3เดือนแหละครับ
แล้วข้าพเจ้าก็ได้ขี่ม้าสีหมอกมาหานางวันทองแล้ว
ทำอะไรของพี่เอิร์ธเนี่ย
พี่ก็อายตัวเองเหมือนกันนะครับ
อาคุณอาวานิชบ้างครับ
ครับพี่วินิจครับผมเอิร์ธกับนนท์อยากจะรู้ว่าเราจะสามารถทำหมันเจ้านางวันทองเอ้ยแมลงวันทองเนี่ยได้ช่วงไหนบ้างครับ
ครับ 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 อย่างที่เราทราบนะครับแมลงวันทองก็มันก็เหมือนกับแมลงทั่วไปนะครับ
ครับ
เขาจะเริ่มจากที่การผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่แล้วก็กลายเป็นหนอนแล้วก็เป็นดักแด้ถึงเป็นตัวเต็มวัยแต่ก่อนอื่นนะว่าเข้าไปดูขั้นตอนการเพาะเลี้ยงแมลงตัวนี้ก่อนที่จะมาเฉลยว่าเราฉายสีในระยะไหนกันนะครับ
ครับ โอเคครับดีเลยครับจะได้เข้าไปดูกันก่อน
ครับ
ไปดูกันเลยไหมครับ
ครับ
ไปครับ
ไปเลยครับ
เชิญครับ
ในการเลี้ยงแมลงวันทองของที่นี่เขาจะเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ไว้ในกรงนี้แหละครับโดยใช้แมลงวันทองตัวเมียที่ผสมพันธุ์แล้วก็จะบินมาวางไข่ในกระบอกที่ล่อไว้ด้วยน้ำฝรั่งอันนี้แหละครับจากนั้นไข่แมลงวันทองบนถาดที่วางเรียงซ้อนกันเป็นชั้นก็จะฟักเป็นตัวพร้อมทั้งเติบโตในถาดเหล่านี้ขึ้นจนถึงระยะที่เข้าดักแด้มันจะมีพฤติกรรมเข้าหาแสงโดยการดีดตัวออกจากถาดลงไปในถาดใส่น้ำที่วางไว้ด้านล่างเพื่อนำมันไปไว้ที่ห้องเลี้ยงดักแด้ ในห้องเลี้ยงดักแด้เจ้าพวกหนอนดักแด้ก็จะถูกประคบประหงมไว้ในขี้เลื่อยแห้งและที่มีแสงต่ำเพื่อให้มันได้นอนหลับเพื่อยืดเวลาในช่วงของดักแด้ออกไปนานๆไงล่ะครับ
น้องนนท์น้องเอิร์ธครับนี่คือภาชนะที่เราจะใส่แมลงทองทำหมันนะครับ
ครับผม
ครับ
แล้วน้องนนท์น้องเอิร์ธคิดว่าเราจะทำหมันแมลงในระยะไหนครับ
โดยความที่เป็นพี่นะครับได้อันนี้ขอให้เกียรติให้ผมน้องนนท์ตอบดิ
อืมใช่ครับ เอ้าโอ้โหพี่เอ็กโกก็ตอบผิดนะสิ
เปล่า
อืมสำหรับนนท์นะครับนนท์คิดว่าน่าจะเป็นระยะดักแด้ครับเพราะที่นนท์สังเกตในสวนพุทรานะครับเห็นแต่มีแต่ดักแด้ครับ
เอ้ยก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับเพราะว่ามันน่าจะเป็นระยะดักแด้แหละครับเพราะถ้าไข่มันก็จะเล็กไปครับแล้วถ้าเป็นตัวอ่อนอาจจะทำลำบาก
เอ้า โอ้โห เดี๋ยวนี่ เออครับครับ
ถูกต้องแล้วครับเราฉายรังสีทำหมันแมลงวันทองในระยะดักแด้นะครับเพราะเป็นระยะที่เราทำงานได้ง่ายที่สุดแล้วก็มีผลกระทบต่อการออกเป็นตัวเต็มวัยของแมลงน้อยที่สุดครับในเครื่องนี้มีสารกัมมันตภาพรังสีโคบอลต์60ซึ่งจะแผ่รังสีอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ที่ไม่มีรังสีแผ่ออกมาเพราะเรามีตะกั่วหุ้มป้องกันรังสีออกมานะครับ
ครับ อ๋อ
แต่เมื่อเราต้องการจะฉายรังสีวัตถุเราก็จะเอาวัตถุนี้หย่อนลงไปในเครื่อง
ครับ
นะครับแล้วก็จับเวลาเมื่อได้เวลาตามที่ต้องการเราก็จะเอาขึ้นมา
อ๋อ
นะครับง่ายๆแบบนี้ครับ
อ๋อแล้ว ครับแล้วในการฉายรังสีนี่มันต้องใช้รังสีสักเท่าไหร่อะครับ
เราจะฉายรังสีทำหมันแมลงวันทองที่ 90 เกครับ
90 เกแล้ว
อ๋อครับโอเค
90 เกเนี่ยมันมีค่าประมาณไหนอะครับ
เบิร์ดครับเราไปฉายรังสีเอ็กซเรย์ปอด 45,000 ครั้งครับ
โห 45,000 ครั้ง
โอ้ย นี่ รู้จักหมอเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
เออแต่ตอนนี้นะครับนนท์พร้อมแล้วครับ
เชิญนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับพี่วนิชกับน้องนนท์จะนำเจ้าดักแด้ของแมลงวันทองเนี่ยเข้าเครื่องฉายรังสีแล้วและในช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาดูกันว่าแมลงวันทองที่ฉายรังสีแล้วกับแมลงวันทองตามธรรมชาติจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างห้ามพลาดนะครับ
อืมครับ ครับผม
ช่วงหน้าเราไปดูกันว่าแมลงวันทองเหล่านี้ถูกทำให้เป็นหมันด้วยการฉายรังสีได้อย่างไรและรังสีที่ฉายมันปลอดภัยจริงหรือไม่ห้ามพลาดนะครับ
ช่างสังเกต
พี่วินิจครับดักแด้ของแมลงวันทองที่
ครับ
ครับ
ผ่านการฉายรังสีแล้วเนี่ยเขาจะปล่อยในสวนธรรมชาติเลยทันทีใช่ไหมครับ
ครับเราจะต้องรีบนำไปปล่อยเพราะว่าเราจะทำให้แมลงออกเป็นตัวได้มากที่สุดนะครับ
ครับ
ครับผม
อ๋อครับแล้วจะรู้ได้ไงครับว่าแมลงวันทองตัวไหนเป็นหมันหรือไม่เป็นหมันนะครับ
นี่ไงพี่รู้แล้วครับว่านนท์ต้องสงสัยอย่างนี้พี่เลยขอให้อาจารย์เนี่ยเตรียมมาให้แล้ว
ใช่ครับ อืมดีครับ
ในถาดนี้นะครับจะมีแมลงวันทอง2ตัวที่มาจากธรรมชาติและแมลงวันทองอีก2ตัวที่ผ่านการฉายรังสีแล้ว
อืมครับ อืม
ลองดูซิว่ามันต่างกันยังไง
ได้เลยครับ อืมต่างกันจริงด้วยครับพี่เอิร์ธ
ครับ
นี่ไงครับไอตัวมีตัวหนึ่งอ่ะตรงอกเป็นสีเหลืองและอีกตัวหนึ่งตรงอกเป็นสีขาวมันคืออะไรเหรอครับ
ครับแมลงในธรรมชาติส่วนอกเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับ
ครับ
อ๋อครับ
แต่การฉายสีเราไม่ทำให้ลักษณะภายนอกของแมลงเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
เราก็เลยใช้ลักษณะการปรับปรุงทางพันธุกรรมทำให้ส่วนอกเขากลายเป็นสีขาวจะมองเห็นด้วยสายตา
อืม
ธรรมดา
อ๋
นะครับ
อ๋อนี่แสดง
สามารถแยก
อ
ว่า
ได้
การฉายรังสีเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงลักษณะภายนอกแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะภายในหรือโครโมโซมใช่ไหมครับ
ครับ ครับการฉายสีเราจะเปลี่ยนแปลงในส่วนโครโมโซมนะครับเพศเมียเมื่อผสมกับตัวธรรมชาติแล้วก็จะไม่วางไข่นะครับ
อ๋อฮะ
ส่วนตัวผู้เมื่อผสมกับตัวธรรมชาติแล้ว ไข่ที่วางก็จะไม่ฟักเป็นหนอนนะครับ
อ๋อนี่ก็แสดงว่าเมื่อไอ้เจ้าแมลงวันทองเนี่ยไปผสมพันธุ์กันในธรรมชาติก็จะไม่ฟักไข่เป็นหนอนจะมากินพวกพุทรานมสดของชาวบ้านใช่ไหมครับ
ครับ ครับเราได้มีการไปช่วยเกษตรกรที่จังหวัดแพร่นะครับที่ปลูกพุทรานมสดนะครับเราสามารถลดความเสียหายจาก
ครับ
90% มาเหลือประมาณสัก 10% นะครับ
โอ้ 90% เหลือ
โอ้
10%นี่ก็ต้องแสดงว่าวิธีการฉายรังสีเนี่ยเป็นวิธีที่สามารถลดปัญหาของเจ้าแมลงวันทองได้มากสุดแล้วสิครับ
อืมครับ
เราจะใช้วิธีผสมผสานนะครับใช้วิธีอื่นมาช่วยด้วยนะครับการฉายสีทำหมันแมลงจะได้ผลดีที่สุดเมื่อประชากรแมลงในพื้นที่น้อยนะครับ
อ๋
ครับ
ในปกติเราจะปล่อยแมลงที่เป็นหมันมากกว่าแมลงในธรรมชาตินะครับมันก็เลยไปลดจำนวนแมลงในธรรมชาติได้นะครับ
อครับ อืมอย่างนี้ก็แสดงว่าต้องมีวิธีอื่นที่ใช้ควบคู่นอกจากวิธีนี้ใช่ไหมครับ
พี่วณิชบอกกับเราว่าจะใช้แมลงวันทองที่เป็นหมันให้ได้ผลดีที่สุดนั้นจำนวนดักแด้ของแมลงวันทองที่นำมาปล่อยจะต้องมีมากกว่าแมลงวันทองเต็มวัยในธรรมชาติ 9-10 เท่า เพราะฉะนั้นในการควบคุมการระบาดแมลงวันทองด้วยแมลงวันทองฉายรังสีในแต่ละพื้นที่จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้วิธีการแบบผสมผสานทั้งการเก็บผลไม้ที่ถูกเจาะทำลายเพื่อลดจำนวนแมลงวันทองในพื้นที่การใช้ฮอร์โมนล่อแมลงวางรอบพื้นที่เพื่อลดโอกาสในการเข้ามาของแมลงวันทองจากพื้นที่โดยรอบรวมไปถึงการงดใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงในช่วงที่มีการปล่อยแมลงวันทองที่เป็นหมันรวมถึงแนวทางอื่นๆร่วมด้วยกันล่ะครับนอกจากนี้เนื่องจากแมลงวันทองตัวเมียในธรรมชาติที่ผสมกับเจ้าแมลงวันทองตัวผู้ที่เป็นหมันนั้นแม้ไข่จะไม่สามารถฟักเป็นตัวแต่มันก็ยังมีพฤติกรรมการเจาะเปลือกผลไม้เข้าไปวางไข่อยู่ดีกันล่ะครับเพราะฉะนั้นการใช้วิธีการอื่นเพื่อลดจำนวนแมลงวันทองในธรรมชาติควบคู่กันไปจึงทำให้มีโอกาสเก็บเกี่ยวผลไม้ที่เปลือกสวยและไม่ถูกเจาะเข้าไปวางไข่ได้มากขึ้นวิธีการควบคุมการระบาดของแมลงวันทองด้วยแมลงวันทองที่เป็นหมันได้มีการดำเนินการแล้วในหลายพื้นที่ ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น มีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งจากความสำเร็จดังกล่าวทำให้มีแนวคิดในการจัดทำโรงเพาะเลี้ยงแมลงวันทองที่เป็นหมันขึ้น ในพื้นที่ 8 แห่งทั่วประเทศ ด้วยงบประมาณดำเนินการเกือบ 800 ล้านบาท ซึ่งหากได้รับการอนุมัติ ก็คาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ และมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจรวมไม่น้อยกว่า 7,600 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว
อย่างนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากเกษตรกรใช่ไหมครับ
ครับ
อืมครับ
ความร่วมมือของเกษตรกรถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ เพราะว่า ในช่วงที่เราปล่อยแมลงไปเกษตรกรจะต้องไม่ใช้สารฆ่าแมลงนะครับ
อาจารย์ครับและในการใช้รังสีในการทำหมันแมลงวันทองเนี่ยมันจะไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้หรือผู้เลี้ยงและคนกินเหรอครับ
ไม่ครับ เพราะว่าการฉายรังสี
อืมครับ
จะมีผลต่อ เนื้อเยื่อหรือว่าเซลล์ขณะที่ฉายเท่านั้น มันจะไม่ตกค้างไปเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
ครับ
หรือว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
ครับผมเรียกได้ว่าวิธีนี้ก็จะสามารถช่วยได้โดยที่ไม่เป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆ
อืม ใช่ครับ
ครับ
อืมครับ
และในวันนี้นะครับเอิร์ธและน้องนนท์ต้องขอขอบคุณพี่วนิชและก็ขอขอบคุณสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะครับที่ให้โอกาสทางทีมงานได้มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆอย่างนี้ให้คุณผู้ชมนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ อืมครับขอบคุณครับ และในตอนนี้นะครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนเพื่อจะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปให้คนในวังน้ำเขียวตามที่สัญญาไว้นะครับ
ครับผม
อืมครับ
เอิร์ธพี่วนิชและน้องนนท์ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ความรู้คือประทีปตอนกัมมันตรังสีกับกัมมันตภาพรังสี กัมมันตรังสีกัมมันตภาพรังสีมันเหมือนกันหรือต่างกันยังไงนะ กัมมันตภาพรังสีคือปรากฏการณ์ของการแผ่รังสีออกมาอย่างต่อเนื่องของธาตุกัมมันตรังสีอันเป็นธาตุที่เกิดจากสารสลายกัมมันตรังสีของนิวเคลียสอยู่ตลอดเวลาทำให้กลายเป็นนิวไคลด์ใหม่หรือธาตุใหม่พร้อมกับปลดปล่อยรังสีออกมาสู่สิ่งแวดล้อมดังนั้นกัมมันตภาพรังสีจึงหมายถึงรังสีที่แผ่ออกมาจากธาตุบางชนิดทั้งธาตุกัมมันตรังสีทั้งที่มีอยู่ในธรรมชาติและไอโซโทปของธาตุกัมมันตรังสีที่มนุษย์ทำขึ้นโดยเราแบ่งกัมมันตภาพรังสีที่ถูกปล่อยออกมาเป็น3ชนิดคืออัลฟา บีตาและแกมมาโดยรังสีแต่ละชนิดจะมีสมบัติหลายอย่างที่แตกต่างกันแต่สมบัติที่เหมือนกันก็คือรังสีเหล่านี้จะมีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตในระดับที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของเนื้อเยื่อกับปริมาณและระยะเวลาที่เซลล์นั้นดูดกลืนรังสีเข้าไปด้วยเหตุนี้ปัจจุบันเราจึงมีการนำรังสีมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆทางด้านการแพทย์ด้านเกษตรอุตสาหกรรมและอื่นๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นหากทำให้เกิดการใช้รังสีอย่างถูกต้องเหมาะสมเราก็จะสามารถได้รับประโยชน์จากรังสีได้อย่างปลอดภัยกันล่ะครับ
ช่างคิด ช่างสังเกต